สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับผมใช้ชื่อวิดีโอนี้ว่าจาก Rogue One สู่ Andor แต่ถ้าพูดได้ถูกตามลำดับเนื้อเรื่องจริงๆมันควรจะเป็นจาก Andor สู่ Rogue One มากกว่าเพราะซีรีส์เรื่องนี้ถูกวางไทม์ไลน์ไว้ในช่วง ห้า ปีก่อนเหตุการณ์ใน Rogue One ครับอีกทั้งถ้าวัดจากชื่อซีรีส์เนื้อหาคงจะเป็นการบอกเล่าประวัติของแคสเซียนแอนดอร์ตัวเอกจาก Rogue One ที่ได้ทำหนึ่งในภารกิจที่สำคัญที่สุดให้กับกลุ่มต่อต้านฉะนั้นก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมแจ้งเตือน spoil นะครับถ้าคุณผู้ชมยังดูภาพยนตร์และซีรีส์ของ Star Wars ยังไม่ครบก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะ เอาล่ะบอกคุณผู้ชมไว้แบบนี้นะครับว่าก่อนที่ผมจะพยายามแงะเนื้อหาจาก trailer ทั้งสองตัวของ Andor ผมได้วนกลับไปดู Rogue One อีกรอบนึงมันทำให้ผมค้นพบว่าตอนที่ดูครั้งแรกเมื่อหลายปีก่อนผมว่ามันก็เป็นหนังที่สนุกดีครับแต่พอเราเข้าใจสถานการณ์เราผ่านซีรีส์และภาพยนตร์มากมายในจักรวาล Star Wars ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมามันก็ทำให้คนดูแบบผมมันได้เข้าไปซึมซับเรื่องราวมากขึ้นเราจะได้เห็นความยากลำบากของกลุ่มต่อต้านในช่วงแรกและการพลีชีพเพื่อแลกมาซึ่งอิสรภาพจากการกดขี่จากฝ่ายจักรวรรดิสรุปก็คือดูรอบสองโคตรมันคุณผู้ชมครับใครที่ดูแล้วหรือว่ายังไม่ได้ดูนะผมแนะนำว่าให้ลองย้อนกลับไปดูอีกรอบนะครับทีนี้พอเราได้เห็น trailer ของ Andor ที่ปล่อยออกมาความ hype มันก็จะเพิ่มแบบทวีคูณเลยเรื่องราวที่ปรากฏในตัวอย่างผมมองว่าเนื้อเรื่องจะโฟกัสไปที่ตัวเอกก็จริงแต่ว่าแก่นเนื้อเรื่องที่แท้จริงคือการแสดงให้คนดูได้เห็นช่วงเวลาที่กลุ่มต่อต้านเริ่มก่อตั้งแน่นอนว่าเมื่อไหร่ที่เกิดฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยมันย่อมมีมูลเหตุมาจากความอยุติธรรมความกดขี่ข่มเหงหรือแม้แต่การใช้มาตรการขั้นรุนแรงที่ทำให้ประชาชนในดวงดาวต่างๆอดรนทนไม่ไหวในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือแม้แต่สมาชิกวุฒิสภาบางคนก็ไม่อาจรับได้ต่อแนวทางของจักรวรรดิพวกเขาจึงเป็นตัวจุดชนวนฝ่าย Resistance ให้ถือกำเนิดขึ้นทว่าการกระทำดังกล่าวนั้นคงไม่ได้ง่ายแน่นอนเนื่องจากเราได้เห็นมาแล้วจากสถานการณ์ใน Rogue One ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับซีรีส์ก็คือซีซั่นแรกของ Andor จะมีด้วยกัน สิบสอง ตอนและทางดิสนีย์วางแผนว่าจะทำออกมา สอง ซีซั่นด้วยกำหนดการเข้าฉายของซีซั่นแรกก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้และจะฉาย สาม episode แรกพร้อมกันในวันนี้อีกด้วยเอาละครับเนื่องจาก trailer มีด้วยกัน สอง ตัวนะผมก็ขออนุญาตไล่ลำดับไปทีละฉากนับจากตัวอย่างอันแรกกันเลยครับ ซีนแรกเป็นฉากที่ตัวละครคนหนึ่งเดินขึ้นมาบนหอคอยเพื่อเคาะระฆังสัญญาณซับภาษาอังกฤษเรียกผู้ชายคนนี้ว่า Time Grappler และเขาคงเป็นคนส่งสัญญาณบอกกับชาวเมืองว่าถึงเวลาที่ต้องทำบางอย่าง ถ้าวิเคราะห์จากบริบทของเรื่องก็เป็นไปได้ที่เมืองนี้อาจจะเป็นเมืองที่ตกอยู่ภายใต้คำสั่งบัญชาการของ The Empire เพื่อให้ประชาชนได้ทำงานตามเวลาที่กำหนด ต่อมาเราจะเห็นแคสเซียนแอนดอร์ในวัยเด็กกับประชาชนในกลุ่มเดียวกับเขา สังเกตได้จากลักษณะของเสื้อผ้าที่สวมใส่นั้นคล้ายคลึงกัน คิดว่าน่าจะเป็นชนพื้นเมืองของดาวดวงนี้ครับ พวกเขากำลังจ้องมองยานของจักรวรรดิที่ร่วงตกลงมาบนพื้นดาว และด้วยความอยากรู้อยากเห็นเด็กชายก็ตัดสินใจเข้าไปสำรวจยานลำนั้นในเวลาต่อมา ซีนต่อไปจะเป็นลานที่ใช้เก็บซากยานนะครับพร้อมกับ droid สีแดง ฉากนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงขั้นตอนและกระบวนการการสร้างยาน Star Destroyer ของฝ่ายจักรวรรดิยานที่แสดงแสนยานุภาพของฝ่ายตัวร้ายที่แลกมาด้วยการกดขี่ข่มเหง และแรงงานจำนวนมากในการสร้างมันขึ้นมา ฉากที่ สาม คือกลุ่มคนในชุดสีขาวคาดสีส้มนะครับพวกเขาเป็นแรงงานที่ได้รับหน้าที่ให้ผลิต droid และถ้าดูจากลักษณะภายนอกมันอาจจะเป็น Security Droid ในชื่อรุ่น เค เอ็กซ์ ที่ปรากฏใน Star Wars Rogue One นั่นเองครับ เมื่อทหารของฝ่ายจักรวรรดิเข้าใกล้ เราจะได้เห็นผู้คนที่มีแนวคิดต่อต้านจักรวรรดินะครับ พวกเขาพยายามจะซุกซ่อนอาวุธ และหลักฐานที่จะทำให้พวกเขาถูกสงสัยว่ามีพฤติกรรมก่อกบฏไม่ให้ถูกพบเจอคุณผู้ชมจะสังเกตว่าพวกเขานั้นมีหลายกลุ่มหลายสถานที่เลยครับ นั่นเท่ากับว่าในยุคเริ่มต้น Resistance ยังไม่ถูกมัดรวมเป็นกลุ่มแบบที่เราได้เห็นใน Star Wars A New Hope เสียงบรรยายแรกของพระเอกอย่าง Andor นั้นบอกว่า พวกจักรวรรดินั้นภาคภูมิใจในตัวเอง แถมยังใช้ชีวิตสุขสบาย ในขณะที่ภาพประกอบก็โชว์ฉากประชุมของกลุ่มผู้นำระดับชั้นต้น ซึ่งที่ผมคิดว่าเป็นระดับชั้นต้นก็เพราะว่าป้ายติดบนเสื้อที่บ่งบอกลำดับชั้นนั้นมีแค่แถบเดียวครับ เมื่อเทียบกับป้ายของนายพลระดับสูงที่มีแถบสองแถบและสีที่แตกต่างกัน ตัวละครสำคัญมากๆ คนที่สองที่ปรากฏตัวก็คือมอนมอตมา เธออยู่ในตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาตัวแทนของดาวซันดริล่าครับ หญิงสาวนั้นมีบทบาททางการเมืองตั้งแต่สงคราม Clone War ร่วมกับเบลออร์กานา เธอพยายามจะเสนอแนวทางสันติภาพให้กับสภากาแล็กติกในช่วงที่เกิดสงครามกับกลุ่ม Confederacy of Independent System เธอไม่เห็นด้วยกับแนวคิดเสริมกองกำลังทหารของพัลพทีน กระทั่งเมื่อสหพันธรัฐล่มสลายแล้วแทนที่ด้วย The Empire มอนมอตมาก็ยังรับหน้าที่วุฒิสมาชิกต่อไป ทว่าเธอก็ค่อยๆริเริ่มแนวคิดในการสร้างกลุ่มต่อต้านขึ้นมา และเรื่องราวดังกล่าวจะเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนในซีรีส์เรื่องนี้อย่างแน่นอน ความสำคัญของมอนมอตมาอีกอย่างก็คือเมื่อโค่นล้ม The Empire ลงได้แล้ว เธอก็ได้รับเลือกตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของ New Republic อีกด้วย เอาละครับ ตัดกลับมาที่ trailer กันต่อนะ มอนมอตมาบอกว่าพวกมันอยู่ทุกที่ มันจับตาดูฉัน พร้อมกับฉากที่แสดงให้เห็นว่าเธอยังพบปะกับกลุ่มคนชั้นสูง และสถานที่ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคอรัสซัง เกร็ดความรู้เพิ่มเติมก็คือนักแสดงที่มารับบทนี้มีชื่อว่าเจเนวีฟ โอไรลีย์ซึ่งก็จะเป็นนักแสดงท่านเดิมที่รับบทนี้ใน Star Wars Episode ที่ สาม Revenge of the Sith และ Star Wars Rogue One ครับ ส่วนในวงการเกมเธอก็เป็นคนให้เสียงพากย์มอยราตัวละครจากเกม Overwatch นั่นเองครับ
They're everywhere. They're watching me now.
Allow me to repair the damage. I feel unstoppable. My will made real.
เราจะได้เห็น character ใหม่ที่มีชื่อว่าลูเทนราเอลที่แสดงโดยสเตลลันสคากาดแฟนๆทอจากมาเวลน่าจะพอคุ้นๆหน้ากันมาบ้างนะครับ เพราะคุณสเตลลันนั้นรับบทดรเอริกเซลวิกที่ปรากฏตัวใน เอ็ม ซี ยู มาหลายเรื่องแล้วล่ะครับ ทีนี้เกี่ยวกับลูเทนราเอลซีนที่ปรากฏตัวเขาบอกว่าอีกไม่ช้า วันนั้นจะจบลง มันจะไม่เหลือกฎให้ต้องตาม นั่นเท่ากับว่าลูเทนกับมอนมอตมามีจุดยืนเดียวกันในการล้มล้าง The Empire ในขณะที่เขาออกเดินทางมายังเมืองที่ปรากฏตัวในช่วงต้น trailer ก็เป็นไปได้นะครับที่กลุ่มที่เห็นต่างน่าจะเริ่มก่อตัวขึ้นที่เมืองแห่งนี้ จนทำให้ดึงดูดลูเทนเข้ามา และคงหมายถึงฝ่ายจักรวรรดิที่ระแคะระคายขึ้นมาหลังจากนั้นด้วย อาคารที่สร้างขึ้นบนผืนน้ำคือสถานที่เดียวกับที่เราได้เห็นแรงงานในชุดขาวส้ม ที่กำลังสร้างชิ้นส่วน เค เอ็กซ์ Security Droid คุณผู้ชมสามารถสังเกตได้จากเส้นทางเดินที่ซ่อนอยู่ด้านล่าง โดยมีน้ำที่ไหลลงมาในฉากหลัง นั่นเท่ากับว่าอาคารเหล่านี้อาจจะเป็นสถานที่กักขังนักโทษ คนไร้โอกาส หรืออาจจะเป็นผู้คนที่จักรวรรดิมองว่าเป็นศัตรู บีบบังคับให้พวกเขาใช้แรงงานในการผลิตขุมกำลังอาวุธกับเครื่องมือให้กับ The Empire ต่อมาก็คือภาพโฮโลแกรมที่แสดงใบหน้าของพระเอกพร้อมกับเจ้าหน้าที่คนนี้ที่รับมอบหมายให้จับกุมตัวแคสเซียนแอนดอร์ จากนั้นเจ้าหน้าที่คนเดียวกันจะปรากฏในฉากที่กำลังยืนดูสภาพของเมืองตรงหน้า พร้อมกับยานพาหนะที่พังเสียหายลุกเป็นไฟครับ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับช่วงท้ายวิดีโอที่ยานพาหนะลำนั้นถูกทำลายลงจริงๆ และตอนท้ายสุดของวิดีโอที่เป็นซีนสำคัญก็คือคำพูดของมาว่าตัวละครผู้หญิงคนนี้ที่รับบทโดยฟิโอนาชอที่เธอเคยแสดงเป็นเพทูเนียเดสลีย์คุณป้าของแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ โดยบทบาทของเธอในเรื่องก็คงจะเป็นหนึ่งในแกนนำกลุ่มต่อต้าน เราจะได้เห็นเธอในซีนเปิดประตูอาคาร พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่กำลังตามจับตัวแคสเซียนแอนดอร์ ผมเดาว่าในฉากตรวจค้นและสอบสวน มาว่าอาจจะไม่รอดในฉากนี้ก็เป็นไปได้ครับ แต่ว่าความตายของเธออาจจะสร้างแรงกระเพื่อมไปยังคนเห็นต่างคนอื่นๆ ที่จะมาเข้าร่วมกลุ่มต่อต้านในอนาคต
That's what a reckoning sounds like.
เอาละครับ ก่อนจะไปกันต่อใน trailer ตัวต่อไป ผมก็ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนกันแป๊บหนึ่งนะครับ กับ Ophtus แว่นที่มาพร้อมกับเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าจากจอคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะตระกูล Exalted Stainless Steel ที่เป็นรุ่นล่าสุดของแบรนด์ก็โดดเด่นเรื่องการออกแบบที่เรียบหรู วัสดุพรีเมียม และที่เจ๋งมากๆเลยก็คือตัวแว่นประกอบขึ้นโดยไม่ต้องใช้น็อตเกาคือหนึ่งใน ห้า รุ่นที่ผมได้ทดลองใช้นะครับก็พบว่า Ophtus ในซีรีส์นี้ยังคงรักษาคุณสมบัติของการช่วยตัดแสงและความเบาบาง แต่ว่าแข็งแรงทนทานเอาไว้ได้เป็นอย่างดีทว่าผู้ใช้งานจะได้ตัวเลือกด้านดีไซน์กับวัสดุที่พิเศษขึ้น ยกระดับไปอีกขั้นเพื่อสะท้อนตัวตนของเราครับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเพจของ Ophtus แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ และ Advice ร้านอุปกรณ์ ไอ ที แบบครบวงจรทั้งจำหน่ายและซ่อม ประจำเดือนสิงหาคมนี้ทาง Advice ก็มาพร้อมกับแคมเปญโปรหล่นทับลดทั้งเดือนลดสูงสุด สองพันสามร้อย บาท ส่งฟรีทั่วไทยช็อปมันทั้งเดือนกับสินค้าดีราคาโดนไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ gaming gear อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตคุณภาพเยี่ยมคุณผู้ชมที่กำลังมองหาสินค้าไอทีก็ไว้เข้าไปเลือกซื้อได้เลย แล้วก็ยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เอาล่ะมาดู trailer ตัวที่ สอง กันต่อนะ เปิดตัวด้วยฉากเทือกเขาสูงที่เป็นสถานที่ซ่อนตัวของฝ่าย Resistance ที่ยังมีเพียงไม่กี่คน ทันใดนั้นเองพวกเขาก็รับรู้ถึงอันตรายที่มาเยือนเมื่อได้เห็นยานของ The Empire ซีนนี้ยังแฝงนัยยะของการเปรียบเทียบให้เราด้วยนะครับ เมื่อมนุษย์ธรรมดาไม่กี่คนกำลังเงยหน้าขึ้นไปมองกำลังรบที่เป็นยานขนาดมหึมา มันจึงให้ความรู้สึกที่เป็นไปได้ยาก แต่ว่าเมื่อสถานการณ์มันบีบบังคับ พวกเขาก็ยังลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อความเปลี่ยนแปลง ถัดมาคือภาพของแคสเซียนในวัยเด็กอีกครั้ง เด็กชายกำลังมองดูลานสร้างยานของฝ่ายจักรวรรดิพร้อมกับประโยคที่บอกว่าเพื่อขโมยของจักรวรรดิก็แค่ตีเนียนเดินเข้าไป มันไม่นึกเลยด้วยซ้ำว่าจะเป็นคนอย่างฉันเข้าไปในบ้านของพวกมัน ซีนที่ต่อเนื่องกันก็จะเป็นตอนที่แคสเซียนแอบลอบเข้าไปในยานที่ตก ด้านในเราจะเห็นร่างร่างหนึ่งนอนหมดสติ พร้อมกับจอภาพที่เป็น Easter egg ไปยัง Rogue One ครับ ตอนที่กลุ่มตัวเอกพยายามจะแฮกระบบเพื่อโหลดข้อมูลพิมพ์เขียวของ Death Star นั่นเท่ากับว่าพระเอกในตอนเด็กก็เคยแอบลอบเข้าไปขโมยของบางอย่างจากฝ่ายจักรวรรดิออกมาแล้วครั้งหนึ่ง และเมื่อเขาโตขึ้นแคสเซียนก็เข้าสู่โหมดปลอมตัวอีกรอบแบบเดียวกับในฉากนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเชื่อมโยงกับซีนที่มีทหารสามคนบุกเข้าไปในอาคารติดเขื่อนกั้นน้ำอันนี้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใช่มันก็เป็นไปได้ที่แคสเซียนแอนดอร์อาจจะรับบทสายลับแบบที่เขาเคยบอกเอาไว้ใน Rogue One
I've been in this fight since I was six years old. We've all done terrible things on behalf of the rebellion. Spies, saboteurs, assassins. Everything I did, I did for the rebellion.
ตัวเอกแอบแทรกซึมเข้าไปภายในคุกใต้น้ำจาก trailer อันแรกเพื่อช่วยเหลือผู้คุมขังเหล่านี้ออกมา ในขณะเดียวกันอีเวนต์นี้ก็อาจจะเป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างพระเอกกับ เค ทู เอส โอ โดยเขาได้ทำการลงโปรแกรมให้ใหม่จนทำให้ droid ตัวนี้กลายมาเป็นพวกเดียวกับเรา หรือกลับกันนะครับถ้าไม่ได้เชื่อมโยงกับการเป็น spy มันก็เป็นไปได้ที่พระเอกอาจจะเคยเป็นคนที่ถูกคุมขังภายในคุกใต้น้ำมาก่อน กระทั่งเขาก็หาทางหนีออกมาจนได้นั่นเองภาพสถานที่การประชุมของเหล่าวุฒิสมาชิกแห่งกาแล็กซี่ก็เปลี่ยนใหม่ โดยเราจะเห็นสัญลักษณ์ของ The Empire ถูกสร้างให้เป็นฐานด้านล่างของผู้นำการประชุม ซึ่งก็เป็นไปได้ด้วยนะครับว่าเราอาจจะได้เห็นพาลพาทีนใน Andor อีกด้วยครับ ฉากต่อมาเป็นซีนที่ลูเทนชวนพระเอกเข้าทีม เขาบอกว่าพวกจักรวรรดิมันค่อยๆบีบเรา ซึ่งภาษาอังกฤษลูเทนใช้คำว่า choke ซึ่งก็จะเป็น Easter egg ไปยังพลัง Force Choke ของเวเดอร์ Death Trooper เองก็กลับมาปรากฏตัวในเรื่องแบบเดียวกับที่เราได้เห็นใน Star Wars Rogue One กองกำลังทหารหน่วยนี้เป็นหน่วยรบพิเศษที่ยกระดับขึ้นมาจาก Stormtrooper พวกเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องการลอบเร้น การจารกรรม และการจู่โจมทำลายเป้าหมาย เชี่ยวชาญอาวุธปืนแทบทุกชนิดนะครับ แถมยังถูกฝึกให้ต่อสู้ด้วยมือเปล่าได้อีกด้วย ทว่าหน้าที่หลักๆของพวกเขาก็คือการคุ้มกันเจ้าหน้าที่ระดับผู้บัญชาการ โดยเรามักจะเห็น Death Trooper บ่อยๆในฐานะหน่วยรบคู่กายของนายพลทาคิน เราจะได้เห็นฉากสร้างยาน Star Destroyer ในมุมอื่นๆด้วย ซึ่งแอนดอร์ก็เดินทางมาที่นี่ด้วยเหมือนกัน และถ้าสังเกตจากแจ็คเก็ตที่เขาใส่ ก็เป็นแจ็คเก็ตแบบเดียวกับตอนที่เขาได้เจอกับลูเทนครับ การมาเจอกันที่ดาวดวงนี้ของทั้งคู่ก็คงจะมีเหตุผลบางอย่าง ลูเทนยังเดินทางไปเชิญซอเกเรรากับพรรคพวกให้ร่วมทีมด้วย ดูได้จากลูกสมุนของเขาที่เคยปรากฏตัวใน Rogue One ตอนนั้นเวลานี้ยังเป็นช่วงวัยหนุ่มนะครับ และจุดยืนในด้านการใช้ความรุนแรงก็ไม่เปลี่ยนแปลงข้อสังเกตก็คือดวงดาวที่ลูเทนมาเยือนก็น่าจะเป็นดาวเจดา ดาวที่เป็นฐานที่มั่นสำคัญของซอครับ ทว่าสภาพแวดล้อมของดาวนั้นไม่เหมือนกัน ในช่วงเวลาของแอนดอร์ เจดายังมีพื้นที่สีเขียวปกคลุมอยู่ แต่ว่าเจดาใน Rogue One นั้นเป็นแดนทะเลทรายไปซะแล้ว เบาะแสเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงก็ปรากฏในซีนบนยานนะครับ เมื่อแอนดอร์บอกกับจินว่านี่คือเจดาที่หลงเหลืออยู่ ซึ่งก็เป็นไปได้ครับว่าที่นี่คงได้รับผลกระทบจากการโจมตีคล้ายๆกับทาทูอินที่เคยมีมหาสมุทรมาก่อนนั่นเอง
That's Jedha.
Or what's left of it.
เจ้าหน้าที่ผู้หญิงฝ่ายจักรวรรดิคนนี้มีชื่อว่าเดดรามิโร เธอรับหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนและสั่งการหน่วยรบ Death Trooper บนดาวทะเลทรายที่มีชื่อว่าเฟอร์เร็กซ์ ส่วนนักแสดงที่มารับบทนี้ก็คือเดนิสกัฟผู้ที่เคยให้เสียงพากย์เยนนิเฟอร์จากเกม The Witcher สาม Wild Hunt ซีนต่อมาจะสะท้อนตัวตนของลูเทนที่รับบทบาทสองฝั่งครับ ในช่วงที่ผมยาวเขาแต่งตัวหรูหราพร้อมกับให้การต้อนรับการมาเยือนของมอนมอตมาเหมือนกับว่านี่เป็น character ที่เป็นฉากบังหน้าตัวตนที่แท้จริงของเขา ข้อสังเกตก็คือทั้งสองตัวละครมีเป้าหมายเดียวกัน แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ดู Rogue One หรือว่า Star Wars Rebels มาก่อนจะเข้าใจครับว่าแม้จะมีเป้าหมายเดียวแต่ว่าวิธีการของมอนมอตมานั้นประนีประนอมมากกว่า และเธอพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงให้น้อยที่สุด นั่นทำให้เธอไม่ถูกกับซอเกเรรานั่นเท่ากับว่าการที่ซอร่วมมือกับลูเทนก็เป็นไปได้ที่ลูเทนอาจจะเป็นคนที่ไม่เกี่ยงวิธีการในการเอาชนะศัตรูก็เป็นไปได้ คลียาคือตัวละครหญิงสาวที่อยู่ร่วมฉากเดียวกับลูเทนฉากนี้ครับ เธอบอกว่าเขากำลังพลาดกับซีนท้ายสุดตอนที่เธอปล่อยผม เธอพูดว่าการปฏิวัติมันก็เป็นแบบนี้แหละ คลียาได้อาดรีอายอนามารับบทนะครับ ซึ่งเธอเคยแสดงเป็นมาร์ตินแบนครอฟผู้ที่เป็นคนรักของมอร์เบียสมาแล้วครับ ตัวละครสุดเซอร์ไพรส์ท้ายสุดของ trailer ก็คือเอเลี่ยนสายพันธุ์เดียวกับมอสคานาธาจาก Star Wars ภาคที่ เจ็ด ที่ผมบอกว่าเป็นคนละคนกันก็เพราะว่าตัวละครคนนี้ดูเหมือนเพศชายมากกว่า และเขามีสี่แขน ต่างจากมาสที่มี สอง แขนนะครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วนะสำหรับผมหลังจากที่ได้ทำคอนเทนต์วิดีโอนี้นะบอกเลยว่า hype มากๆ ผมรู้สึกว่านี่เป็น Star Wars ที่ผมอยากดู เพราะเราไม่ค่อยเห็นแง่มุมแบบนี้บ่อยนัก บรรยากาศแห่งความกดดันภายในเรื่อง อารมณ์เหมือนกับช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง เมื่อตัวเอกหลุดเข้าไปในพื้นที่ของนาซีแล้วต้องหลบซ่อนตัว ไหนจะเป็นการชิงไหวชิงพริบ การหักหลังไส้ศึก การพลิกสถานการณ์ แก้เกม หรือประเด็นทางการเมืองระหว่างสองฝั่งก็น่าจะมีให้เห็นแน่ๆไม่มากก็น้อยครับ เอาเป็นว่าระหว่างรอผมเชียร์ให้กลับไปดู Rogue One กันอีกรอบก่อน รับประกันเลยว่าอารมณ์มาเต็ม เอาละครับ ก่อนจากกันไปก็ฝาก The Moof Store เอาไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมที่อยาก support ช่องและกำลังหาขนมอร่อยๆกิน ก็แวะเข้ามาช็อปกันได้เสมอนะ ท้ายในท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะ เอาเลยครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
มันภูมิใจกับตัวตนมาก พอใจจนอิ่มหมีพีมัน
พวกมันอยู่ทุกที่ มันจับตาดูฉัน
อีกไม่ช้าวันนั้นจะจบลง มันจะไม่เหลือกฎให้ต้องตาม
ผู้คน จะต้องลุกฮือ นั่นคือเสียงที่จะดังออกมา
เพื่อขโมยของจักรวรรดิ ก็แค่ตีเนียนเดินเข้าไป พวกมันหลงตัวเองจะตาย มันหลงตัวเองซะจนเต็มตื้น มันไม่นึกอะไรด้วยซ้ำว่าจะมีคนอย่างฉัน เข้าไปถึงบ้านของพวกมัน
แคสเซียนแอนดอร์ พวกจักรวรรดิมันค่อยๆบีบเรา จนเราแทบไม่รู้ตัว ฉันขอถามนายว่า นายจะยอมทุ่มเพื่อสู้สุดตัว เพื่อสู้กับความจริงไหม ฉันต้องการเหล่าผู้กล้า
เพื่อทุกคน
ทุกอย่างแล้วแต่นาย
มีทางเดียว สงคราม
ข้างนอกนั้นมีการปลุกระดม ไอ้พวกปลุกระดม
แกติดแหฉันแล้ว แล้วแกน่ะเป็นปลา หรือว่าโจรล่ะ
คุณกำลังพลาด
ฉันไม่ได้พลาด ฉันแค่หลบซ่อนนานเกินไป
ตราบใดที่พวกมันมองว่าฉันน่ารำคาญ เป็นโอกาสดีที่มันไม่รู้ว่าฉันทำอะไร
คุณกำลังทำอะไรกันแน่
การปฏิวัติมันก็แบบนี้แหละ
ฉันเบื่อจะแพ้แล้ว